ซื้อผักแว่นมาปลูกได้สองวันแล้วนะคะ แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน แล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืน จริงๆแล้วควรที่จะปลูกตั้งแต่แช่ตู้เย็นแล้วหนึ่งคืนนะคะ เพราะว่าซื้อมาตอนเย็นแต่ลืมค่ะ ก็เลยต้องมาปลูกวันนี้ ก็เป็นว่าแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน แล้วก็แช่น้ำไว้อีกหนึ่งคืนนะคะ ก็จะนำทั้งหมดนี้มาปลูกเลย ตรงยอดตรงเนี้ยได้ตัดไปกินกับน้ำพริกแล้ว แล้วเวลาปลูกนะคะ เนี่ย เราจะนำส่วนรากตรงเนี้ยวางลงดินค่ะ แล้วก็ใช้ดินในกระถางกลบ จะปลูกผักแว่นในกระถางกันนะคะ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ก็จะเป็นดินเก่าที่ปลูกผักในกระถางแล้วก็นำไปตากแดดแล้ว ก็จะปลูกให้ดูเลยนะคะ นี่ วางแบบนี้ค่ะ วางแบบนี้แล้วก็เอาดินกลบเลย เนี่ย วางนอนเพราะว่ารากของ ผักแว่นจะอยู่ตามปล้องนะคะ นี่ ช่อนี้ไม่ค่อยมีรากเท่าไหร่ เดี๋ยวหาช่อที่มีรากเยอะๆนะคะ นี่ช่อนี้เห็นไหมคะ รากชัดเจน อันนี้ยอดก็เอาทิ้งเลยยอดไม่ไหม้เนี่ย เห็นไหมคะนี่ พอแช่น้ำไว้หนึ่งคืน รากขาวๆก็เริ่ม งอกขึ้นมาเห็นไหมอืม ก็วางนะคะ วางแล้วก็เอาดินกลบ ก็นำผักแว่นวางแนวนอนนะคะ ให้รากเนี่ยอยู่ใต้ดินเอาดินกลบหมดแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ดึงตัวที่เป็นใบขึ้น ใบก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ เพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้นานนะคะ ใบก็ร่วงหมดแล้ว ดึงใบขึ้น โอ้ย ไอ้ ไอ้นี้ไม่ใช่ใบ อันนี้รากนะคะ ใบก็มีไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย ให้รากอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็รดน้ำให้แฉะเลยค่ะ คู่ถังที่ใช้ปลูกนี้นะคะ เป็นคู่ถังเล็กๆนะคะ หน้ากว้างประมาณแปดนิ้ว ถ้า ถ้าใครมีพื้นที่วางนะคะ ก็ใช้คู่ถังใหญ่ๆ หรือใช้กะละมังใหญ่ๆเลยก็ได้ ไม่ต้องเจาะรูนะคะ ให้ดินนี้แฉะๆไว้ค่ะ จริงๆนะคะ ถ้าให้น้ำขังได้ก็จะดี แต่ว่า แม่มะลิซ้อนไม่อยากให้น้ำขัง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ กลัวยุงลายมาไข่ใส่ แล้วก็จะมีลูกน้ำยุงลาย ก็จะมีปัญหาเรื่องการเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ ผักแว่นเนี่ยถ้าอยู่ในดินแฉะๆเขาก็จะเกิดได้นะคะ หรือว่าอยู่ในดินที่น้ำขังก็จะเกิดได้แล้วก็งามเช่นกันนะคะ แต่แม่มะลิซ้อนจะปลูกแบบดินแฉะๆนะคะ ให้มีน้ำอุ้มอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า คู่ถังไม่ได้เจาะรูนะคะ เป็นคู่ถังตัน เพราะว่าผักแว่นเป็นผักที่ชอบน้ำ อันนี้ก็รากนะคะเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าผักแว่นเป็นผักที่ชอบน้ำนะคะ เป็นผักที่ชอบน้ำ ดังนั้นเราต้องปลูกในกระถางที่ไม่มีรูค่ะ ให้ดินแฉะตลอดเวลา ให้ความชุ่มชื่นกับผักแว่นตลอดเวลานะคะ ช่วงที่ปลูกใหม่ๆ เราก็ไปวางไว้ในบริเวณในร่มก่อน หรือว่าไปวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรนะคะ แม่มะลิซ้อนจะไปวางไว้บริเวณในร่มก่อน ถ้าผักแว่น แตกยอดออกมาใหม่แล้วก็ติดแล้วก็จะ ยกออกมาตากแดดค่ะ ผักแว่นก็ไม่ชอบแดดจัดเท่าไหร่ หรือว่าถ้าไม่มีพื้นที่วางไว้บริเวณที่มีแดดจัดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก ก็ลองทดลองดูนะคะ เนี่ยจะทดลองปลูกกระถางแรกดูนะคะ ถ้าติดก็จะขยายไปสัก สี่ห้ากระถางเผื่อ เอฟ ซี ต้องการนะคะ ผักแว่นเป็นผักที่กินกับน้ำพริกอร่อยมาก กินกับน้ำพริก กินกับลาบ กินกับแกงหน่อไม้ หรือว่ากินกับ อาหารที่มีรสจัดๆ ผักแว่นจะอร่อยกรอบแล้วก็หอมนะคะ เนี่ยเดี๋ยวปลูกแล้วก็จะรอให้ผักแว่นแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะขยายพันธุ์ไปอีกสักสี่ห้ากระถาง เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินผักแว่นมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมราก เนี่ยรากขาวๆ ก็จะเอาดินถมไว้ ตรงไหนเราเห็นรากขึ้นก็เอาดินถมไว้เลยค่ะ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ก็จะเป็นรากผักแว่นนะคะ เอาดินถมไว้เลย นี่ เอาใบยกขึ้น ใบไม่มีเท่าไหร่ ใบร่วงหมดแล้วนะคะ ด้วยความที่ว่าปลูกแนวนอน อันนี้ก็ใบ เนี่ยใบ เดี๋ยวก็จะแตกใบแตกยอดออกมาใหม่นะคะ อ่า ก็จะได้ผักแว่นไว้กินแล้วค่ะ ผักแว่นนี้เราควรที่จะปลูก เพราะว่าเราควรที่จะปลูกกินเอง เพราะว่าเป็นเพื่อเป็นการมั่นใจว่าเราได้ปลูกในแหล่งน้ำที่สะอาด ถ้าเราไปเก็บจากท้องไร่ท้องนาสมัยนี้นะคะ อาจจะมีสารโลหะหนักปนเปื้อนมา หรือว่าบางที เกษตรกรก็ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าหญ้าซึ่งจะไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ เราควรที่จะปลูกผักแว่นไว้กินเองนะคะ ขวัญ หนูเห็นอะไรลูก หนูส่องอะไร ฮะ หนูส่องอะไร หนูส่องอะไรลูก หลังจากที่ปลูกผักแว่นได้สามวันนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ติด คราวนี้ติดแล้วค่ะ นี่ อันนี้เป็นใบใหม่ของผักแว่นนะคะ ใบใหม่ที่แตกยอดออกมา ใบจะเล็กใบจะยังไม่โตค่ะ อาจจะไม่ใบอาจจะไม่ใหญ่เท่าใบเก่านะคะ เนื่องจากว่าปลูกลง กระถางเล็ก อันนี้ก็จะเป็นใช้คู่ถังนะคะ ใช้คู่ถังเล็กๆสีแดงนะคะ มาทำกระถาง กระถางที่จะปลูกผักแว่นจะต้องเป็นกระถางคล้ายๆกระถางปลูกบัวนะคะ เวลาเราปลูกบัวเนี่ยเราจะใช้กระถางที่ไม่มีรูระบายน้ำคล้ายๆคู่ถัง ถ้ามีคู่ถังมีกระมังก็เอามาปลูกผักแว่นได้นะคะ ยิ่งเป็นกระมังใหญ่ผักแว่นใบจะยิ่งใหญ่นะคะ แต่อันนี้จะเป็นคู่ถังเล็กๆ เนื่องจากไม่มีที่วางกระถางก็ปลูกใส่คู่ถังเล็กๆก็ได้นะคะ อันนี้คู่ถังหน้ากว้างน่าจะประมาณแปดนิ้วนะคะ ความกว้างของหน้ากระถาง นี่จะเป็นผักแว่นปลูกในกระถาง ก็จะมีผักแว่นที่ปลอดสารพิษ ผักแว่นที่ปลอดโลหะหนักนะคะ ไว้กินไว้จิ้มน้ำพริก กินกับลาบ กินกับแกงหน่อไม้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าจะปลูกผักแว่นต้องปลูกแบบกระถางที่ไม่มีรูนะคะ จะเป็นกระถางบัว เป็นอ่างบัว หรือว่า เป็นคู่ถัง เป็น กระมังที่ไม่มีรูระบายน้ำ ปลูกได้ทั้งหมดเลยค่ะ ขอให้มีน้ำขังแบบแฉะๆ ก็จะปลูกแบบมีน้ำขังแบบแฉะๆแบบนี้นะคะ เพราะว่า จะปลูกแบบมีน้ำขังเยอะๆก็ได้ แต่กลัวปัญหาเรื่องยุงลายจะมาไข่ลง พอลุงยุงลายมาไข่ลงกระถางเนี่ยก็จะเป็น เอ่อก็จะกลายไข่ของยุงลายก็จะเป็น ลูกน้ำยุงลายซึ่งจะเป็นพาหะ ของเชื้อไข้เลือดออกนะคะต้องระวังณจุดนี้ด้วยเราก็จะปลูกแบบแฉะๆแบบนี้ละค่ะตอนนี้ก็ยังไม่รดน้ำนะคะให้แห้งกว่านี้ถึงจะเอาน้ำหยอดลงแล้วให้แฉะๆเพราะว่าผักบุ้งเนี่ยชอบแฉะชอบอยู่ในน้ำถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยโบราณนะคะโอ้ยพูดผิดผักแว่นไม่ใช่ผักบุ้งนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะสมัยโบราณสมัยที่แม่มะลิซ้อนยังเด็กๆอยู่ผักแว่นนี้จะเกิดตามทุ่งนาหน้านาหน้าที่ ชาวนาเขาดำนากันถอนกล้าดำนานะคะผักแว่นก็จะเกิดเต็ม เต็มทุ่งนาเลยค่ะ แต่ว่าสมัยนี้นะคะ เอ่อถ้าไปเก็บตามทุ่งนา ไปเก็บตามห้วยหนองคลองบึงเนี่ยก็จะกลัวปัญหาเรื่องสารเคมีสารโลหะหนักต่างๆที่ปะปนมากับผักบุ้งเราปลูกกินเองดีกว่าค่ะ อ้าวทองหยอดทำไมหนูมานอนคนเดียวเหรอลูกน้ำหวานไปไหนหึอ่าน้ำหวานอยู่ตรงนี้อ่ะทองหยอดตามน้ำหวานมาแล้ว ผักแว่นผ่านมาห้าวันนะคะก็ต้นสูงขึ้นมากแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวก็ใกล้จะได้กินแล้วน่าจะประมาณอีก หนึ่งสัปดาห์นะคะก็ได้เก็บใบกินแล้วค่ะ ก็จะเก็บใบแล้วก็ให้เขาแตกใบขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นอกจากปลูกตรงนี้แล้วยังลองเอาไปหย่อนตรงที่ต่างๆดูเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่เอามาไว้กับผักชีล้อมเพราะว่าผักชีล้อมก็ชอบแฉะเหมือนกันค่ะนี่เห็นไหมคะนี่ต้นผักแว่นกำลังโตเอามาไว้แค่ หน่อเดียวนะคะต้นเดียวนี่อันนี้ผักชีล้อมค่ะก็ได้ตัดกินเรื่อยๆแต่ผักชีล้อมนี้กินสุกก็ได้กินสดก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบ นี่ก็เอาไว้กับกระถางผักชีล้อมเหมือนกันค่ะนี่ เห็นไหมคะนี่ปลูกไว้กับกระถางผักชีล้อม ผักแว่นนี้จะชอบแฉะๆค่ะ ถ้าตรงไหนกระถางไหนเป็นกระถางแฉะนี้ก็จะงอกงามแล้วก็ติดเร็วนะคะแล้วนี่ก็จะเป็นกระถางผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนานะคะนี่ก็ปลูก ผักแว่นลงไปด้วย แล้วก็จะเอาไว้ในอ่างบัวค่ะ นี่เห็นไหมคะกำลังงามเลย อ่างบัวนี้ก็จะปลูกพริกม้านะคะ นี่พริกม้า พริกม้านี่ก็เก็บกินเรื่อยๆนะคะ แก่แล้ว แล้วก็จะมีผักขยงด้วย นี่เห็นไหมคะ ผักแว่นปลูกง่ายมากเลยค่ะ
สำหรับวิธีการดูแลผักแว่นก็ไม่ยากนะคะ ก็วางกระถางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรก็ได้ อย่าให้ผักแว่นโดนแดดจัดมาก ถ้าโดนแดดจัดมากเนี่ย ผักแว่นก็จะใบไม่สวยนะคะ
การใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร สอง สัปดาห์ต่อครั้ง ถ้ากระถางลักษณะนี้ก็ใส่แค่ สอง ช้อนโต๊ะก็พอแล้วค่ะ แล้วก็หมั่นรดน้ำ ให้กระถางผักแว่นมีความแฉะตลอดเวลานะคะ ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใส่ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ แต่ถ้าใส่ปุ๋ยคอกเนี่ย เราเวลาเรานำไปกินเนี่ยเราต้องล้างให้สะอาดนะคะ ผักแว่นนี้เป็นผักที่เราใช้กินสดๆเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านความร้อน แล้วก็จะกรอบอร่อยมาก ดังนั้นเวลาเรานำไปกินเนี่ย เราควรที่จะล้างน้ำหลายๆครั้งนะคะ ก็ทราบวิธีการปลูกผักแว่นในกระถางแล้วนะคะ ปลูกง่ายๆ ไปตลาดเจอผักแว่นก็ลองหาซื้อมาปลูกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยค่ะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้น บำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วย ป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน แล้วก็มีน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชค่ะ นอกจากนี้ยังมีต้นมะตูมแขกต้นผักหวานบ้าน ต้นผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณ ผักสลัด กรีนโอ๊ก เรดโอ๊กนะคะ แล้วก็เมล็ดผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ ชนิด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ